ชาวเน็ตพุ่งเป้าพระเอกดังด่านักข่าว คำใบ้และอักษรย่อชัดมาก กำลังเป็นประเด็นร้อนสนั่นโซเชียล กรณีนักข่าวสาวบ๊ะจ่างและหมิวทีวีพูลได้ออกมาไลฟ์ผ่านทาง Facebook พูดถึงประสบการณ์ที่ถูกพระเอกชื่อดังพูดใส่หน้า ด่ากลางลานจอดรถ หลังจากที่มีการสัมภาษณ์ในงานอีเวนต์งานหนึ่ง โดยมีการถามถึงความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ดูเหมือนทางด้านพระเอกคนดังกล่าว ไม่ค่อยอยากตอบคำถามนี้เท่าไหร่นัก ซึ่งหลังจากที่จบงานนักข่าวสาวได้มาเจอกับพระเอกดังที่ลานจอดรถ ซึ่งจอดรถไว้ชั้นเดียวกัน กะจะขอเข้าไปถ่ายรูปด้วย แต่กลับถูกพระเอกพูดมาว่าถามเหี้ยเนอะ ซึ่งนักข่าวสาวได้ปล่อยโฮกลางไลฟ์ ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์ ต่างแสดงความคิดเห็นกันสนั่น ถกเถียงกันเสียงแตก มองเป็นสองมุม เช่น บางทีนักข่าวก็ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวดาราเกินไปไหม ไปจี้ถาม ต่อให้เขาเป็นคนสาธารณะ เขาก็อยากมีเวลาส่วนตัว ก็พวกคุณไปเสือกเรื่องของเขาอะครับ ถ้าเป็นวอจริง ไหนวอบอกว่าถ้าเจอให้มาขอถ่ายเลย ไม่ต้องแอบถ่าย แล้วทำไมทำกับเขาแบบนี้ ดาราก็คนนะ อดทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็ปล่อยมาบ้าง โดนด่าสวนเป็นเพราะคำถามที่คุณถามหาหรือเปล่า เอาจริงๆก็แค่ขอถ่ายรูปนะ แต่ก็เข้าใจ บางทีเวลาเราเห็นงูเลื้อยเข้ามาใกล้เรา ยังหาไม้ตีมัน ทั้งๆที่มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขอส่งกำลังใจให้กับน้องนักข่าวนะคะ อย่าไปให้ค่ากับบุคคลพวกนี้เลยค่ะ เป็นดาราดังได้ก็ดับได้ค่ะ ทั้งนี้มีคำใบ้ว่าพระเอกคนนี้เพิ่งมีข่าวเลิกกับแฟน งานนี้หวยดันไปตกที่พระเอกวอแหวน แต่จะใช่หรือไม่เรื่องนี้จริงเท็จอย่างไร ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com